เมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา เว็บไซต์ข่าวด้านยานยนต์ของจีนอย่าง mydrivers รายงานว่า SAIC Group ประกาศอย่างเป็นทางการว่าในช่วงปลายปี 2021 นี้ จะมีการผลิตแบตเตอรี่เจเนอเรชันใหม่สำหรับใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าในเครือของบริษัท โดยจะถูกเริ่มใช้กับรถยนต์ไฟฟ้า High-End Series R ซึ่งอาจจะหมายถึง Roewe Marvel R ที่ทำตลาดในจีนในตอนนี้และ MG Marvel R ที่เพิ่งเปิดตัวและมีแผนจะส่งมอบรถในยุโรปอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2021 นี้ โดยแบตเตอรี่ดังกล่าวนั้นจะถูกเน้นพัฒนาไปใน 3 จุดหลักคือ ความปลอดภัย ความเร็วในการชาร์จ และอัตราการประหยัดพลังงาน โดยทางค่ายเคลมว่าด้วยการชาร์จไฟเพียง 5 นาที จะทำให้รถสามารถวิ่งได้ไกล 135 กิโลเมตร นอกจากนั้นตัวแบตใหม่จะมาพร้อมกับความหนาแน่นของพลังงานที่มากขึ้น โดยจะสามารถกักเก็บพลังงานได้ 194 วัตต์อาวต่อกิโลกรัม และสามารถแปลงพลังงานได้สูงถึงประมาณ 79% นั่นจะทำให้แบตใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าในเครือ SAIC จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงขึ้น ในขณะที่น้ำหนักของแบตเตอรี่นั้นจะลดลง และสามารถดึงพลังงานไปใช้ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้น ส่งผลให้มีการกินพลังงานน้อยลงนั่นเอง พร้อมกันนี้ทางบริษัทกำลังมีแผนเริ่มธุรกิจสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า และเพิ่มทางเลือกในการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าของค่าย โดยเป็นการซื้อเฉพาะตัวรถ ส่วนแบตเตอรี่นั้นจะมีบริการให้เช่าจากทางค่าย ทั้งนี้เพื่อลดต้นทุนในการซื้อรถใหม่ของลูกค้า และในอนาคตอันใกล้นี้ SAIC ยังมีแผนจะเปิดตัวแบตเตอรี่ลิเธียม Solid State อย่างเป็นทางการในปี 2025 หรือในอีก 4 ปีนับต่อจากนี้ โดยตัวแบตนั้นจะมาพร้อมกับความปลอดภัยสูง ความหนาแน่นของพลังงานที่สูงขึ้น และมาพร้อมกับการใช้งานในด้านเชิงพาณิชย์ และหากย้อนกลับไปเมื่อปี 2560 SAIC Motor ได้มีการจับมือกับบริษัท CATL ซึ่งเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ยักษ์ใหญ่ของโลก โดยทั้งสองได้จัดตั้งบริษัทร่วมทุน 2 แห่งภายใต้ชื่อ CATL SAIC Motor Power Battery หรือ CATL SAIC และ SAIC Motor CATL Power Battery System หรือ SAIC CATL ด้วยทุนจดทะเบียน 2,000 ล้านหยวน เพื่อพัฒนาผลิตและจัดจำหน่ายแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และเมื่อไม่นานมานี้ CATL และ SAIC Motor ได้วางศิลาฤกษ์สำหรับโรงงานแบตเตอรี่ที่ตั้งอยู่ที่เมืองลี่หยางมณฑลเจียงซู ซึ่งคาดว่าจะเริ่มเดินสายการผลิตได้ในปี 2567 โดยมีมูลค่าการร่วมทุนกว่า 12,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 590,000 ล้านบาท ก็ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวความน่าสนใจสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า แน่นอนว่าหากทุกอย่างเป็นไปตามแผน SAIC Motor CP ซึ่งเป็นตัวแทนผลิตและจัดจำหน่ายรถยนต์แบรนด์ MG ในประเทศไทย อาจจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีแบบดังกล่าวด้วย ซึ่งในปัจจุบันเห็นได้ชัดว่า MG เริ่มรุกหนักในสัดส่วนของรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ไม่แน่ว่าเราอาจได้เห็นรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ MG มีเทคโนโลยีด้านแบตเตอรี่ที่ก้าวกระโดดขึ้นอีกมากในเร็วๆนี้ก็เป็นได้ครับ เพื่อนๆล่ะครับ มีใครเล็งรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นไหนของ MG อยู่บ้างหรือเปล่า หรือมีใครกำลังใช้งานอยู่บ้างในปัจจุบัน การใช้งานนั้นเป็นยังไงบ้าง ตอบโจทย์หรือเปล่า หรือมีจุดไหนที่อยากให้ MG ปรับปรุงบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ